บ้านไม้เก่าหลังเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาที่เงียบสงบ หญิงชรา ร่างผอมผมขาวใบหน้า ที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งเวลา เธอตื่นแต่เช้ากวาดลานปัดฝุ่น เตรียมกับข้าววางบนโต๊ะ ที่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะ คือจานว่างๆ ที่ไม่มีใครนั่ง สายตาของเธอมองไปทางถนนลูกรังเหมือนรอใครบางคน ย้อนไปในอดีต เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว สามีจากไปตั้งแต่คลอดลูก เธอทำงานรับจ้างสารพัดเพื่อเลี้ยงดูลูกเพียงคนเดียว ให้ได้เติบใหญ่ โดยไม่ให้รู้สึกขาดอะไรไปในชีวิต สุดท้าย ลูกชายของเธอสอบติดได้ทุนมหาวิทยาลัยชื่อดัง ลูกชายเรียนดี จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในระหว่างเรียนเขาพบรักกับลูกสาวเศรษฐี ทั้งสองตกลงจะแต่งงานกันหลังเรียนจบ ในวันที่ลูกชายแต่งงาน ชายหนุ่มในชุดสูทถือมือเจ้าสาวอย่างภาคภูมิ แม่ยืนมองห่างๆด้วยรอยยิ้มปนกังวล แม่ครับ ผมจะย้ายไปอยู่ในเมืองกับเขานะครับ แม่ไม่พูดอะไรแต่ใจสั่น กลับมาสู่ปัจจุบัน โทรศัพท์บ้านดังขึ้นไม่บ่อยนัก แม่รีบเดินมารับด้วยความหวัง แต่เป็นเสียงแจ้งหนี้ค่าไฟ เธอหันไปมองห้องนอนมีเพียงหลอดไฟดวงเดียว สองภาพถ่ายลูกชายกับสะใภ้ที่หัวเตียง ฝุ่นจับบางๆ คล้ายความทรงจำที่ค่อยๆ ถูกทิ้งร้าง ในเมือง ลูกชายขับรถใหม่ ชีวิตหรู กับภรรยาสาวสวยนั่งเคียงข้าง เธอพูดไม่หยุดทั้งเรื่องลงทุนเรื่องท่องเที่ยว แต่ก็ไม่เคยพูดถึงแม่สักคำ ในขณะจะเดินเข้าร้านอาหารหรู ใจเขาแวบหนึ่ง คิดจะโทรหาแม่แต่ไว้ก่อนละกัน ในเช้าวันหนึ่ง ชายข้างบ้านได้ยินเสียงหญิงชราล้มเสียงดัง ชายข้างบ้านรีบพาส่งโรงพยาบาล เขาพยายามติดต่อหาลูกชาย แต่ขณะนั้นลูกชายกำลังดูหนังกับภรรยา หัวเราะอย่างสุขใจ ที่โรงพยาบาล แม่พึมพำชื่อลูกกับพยาบาลเบาๆ แต่ไม่มีใครได้ยิน แล้วจู่ๆลูกชายก็รู้สึกคิดถึงแม่ขึ้นมา เปิดมือถือเห็นข้อความว่าแม่เข้าโรงพยาบาล ลูกชายรีบกลับบ้านและหาซื้อของที่แม่ของเขาชอบมากมาย เพื่อหวังให้แม่ของเขาเห็น จะได้มีกำลังใจที่เขากลับมาหา เมื่อขับรถถึงหน้าบ้าน เขารู้สึกแปลกใจเห็นผู้คนมากมายมุงอยู่ เขาลงรถ รีบถาม แล้วได้ยินคำตอบที่ทำให้เขาแทบทรุด แล้วเขาก็เดินเข้าไปในบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลาย ในมือถือของฝากมากมาย ลูกชายเห็นร่างแม่ผอมบาง นอนสงบนิ่งที่ไม่มีลมหายใจ เขาทรุดตัวลง กอดแม่ร้องไห้อย่างสุดเสียง ท่ามกลางสายตาของเพื่อนบ้านที่มาช่วยงาน จากนั้นลูกชายก็เดินเข้าไปในห้องนอนของแม่ เขากอดหมอนร้องไห้จนหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาเขามองเห็นสมุดบันทึกเก่าๆ เขาเปิดอ่านเป็นลายมือสั่นๆของแม่ ในนั้นได้เขียนว่า แม่ไม่โกรธ ไม่เคยโกรธเลย แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก เด็กดีของแม่ ถ้ามีอีกชาติก็ขอให้เราได้เป็นแม่ลูกกันอีก และขอให้ลูกอยากได้ยินเสียงของแม่บ้าง เขาหลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้ม ความเจ็บในใจแทบทำให้หายใจไม่ออก ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายความรู้สึกนี้ได้ ฉากสุดท้ายเขาทำได้เพียงเคาะโลงศพของแม่ เอาอาหารที่แม่ชอบ เสื้อผ้ารองเท้าใหม่ วางไว้ข้างๆ เท่านั้น